ภายหลังจากศึกไทยลีกเลื่อนเปิดฤดูกาลใหม่มาแล้ว2หนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นและมีการแพร่กระจายไปในทุกพื้นที่ของประเทศที่เดิมทีมีกำหนดเปิดฤดูกาลใหม่ 2021-2020 จะเริ่มวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ก่อนเปลี่ยนเป็น 13 สิงหาคม 2564 ทว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังหนักขึ้นจึงได้ตัดสินใจเลื่อนอีกหนเป็นวันที่ 3 กันยายน 2564 แม้ต่อจากนั้นมีการประกบคู่ออกมาในการแข่งขันฤดูกาลใหม่แต่ยังไม่ยืนยันวันและเวลาสำหรับการแข่งขันอย่างเป็นทางการเนื่องด้วยเหตุผลตามมาตรการการควบคุมโรคในแต่ละพื้นที่ของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือสบค.ที่อาจมีการปรับเปลี่ยนได้ ก่อนที่ล่าสุดไทยลีกได้ยืนยันที่จะแข่งขันตามกำหนดวันที่ 3 กันยายนนี้หลังได้รับการอนุมัติให้กลับมาแข่งขันได้ซึ่งไทยลีกมีการปรับแผนการจัดการแข่งขันปรับโปรแกรมบางส่วนรวมถึงสนามแข่งขันเพื่อให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่สามารถดำเนินการแข่งขันต่อไปได้ สำหรับการปรับเปลี่ยนนั้นมีจุดประสงค์เพื่อให้หลีกเลี่ยงแข่งขันในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มตามประกาศของสบค.โดยปัจจุบันทีมในไทยลีก 1 ที่อยู่ในจังหวัดพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มได้แก่การท่าเรือ โปลิสเทโร ชลบุรี นครราชสีมามาสด้า SCG เมืองทองยูไนเต็ด BG ปทุมยูไนเต็ด ทรูแบงคอก PT ประจวบ ราชบุรีมิตรผล สมุทรปราการซิตี้ และสุพรรณบุรี FC ส่วนทีมที่อยู่ในจังหวัดควบคุมสีอื่นๆสามารถใช้งานรังเหย้าของตัวเองในการแข่งขันได้มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิงห์เชียงราย เชียงใหม่ยูไนเต็ด หนองบัวพิชยะ และขอนแก่นยูไนเต็ด ซึ่งอธิบายได้ดังนี้ เช่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ไม่เป็นจังหวัดสีแดงเข้มนัดแรกที่จะพบกับสุพรรณบุรี FC ก็สามารถแข่งขันในรังเหย้าของตัวเองได้ตามปกติส่วนกรณีทีมอยู่ในจังหวัดสีแดงเข้มพบกันเองเช่นชลบุรี FC พบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดชลบุรีก็จะโยกไปใช้สนามกีฬากลางจังหวัดตราดที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มและเป็นสนามที่ผ่านมาตรฐานไทยลีกพร้อมรองรับระบบ VAR อีกด้วย หรือทีมในจังหวัดสีแดงเข้มเป็นเจ้าบ้านพบกับทีมจากจังหวัดสีอื่นจะสลับโปรแกรมเช่นสมุทรปราการซิตี้เดิมทีรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายจะต้องสลับโปรแกรมเป็นสิงห์เชียงรายเป็นเจ้าบ้านก่อนเป็นต้น อย่างไรก็ดีการจัดการแข่งขันรูปแบบนี้เบื้องต้นใช้เฉพาะเดือนกันยายนขณะเดือนต่อๆไปยังคงเป็นไปตามที่ประกาศไว้ในครั้งแรกแต่อาจมีการปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตตามความเหมาะสมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ณ เวลานั้นต่อไป